สวัสดีครับทุกท่าน วิดีโอนี้นำเสนอ การผูก ห่วง หรือปม ยึดกับ เชือกในแนวดิ่งหรือท่อเหล็กในแนวดิ่งลักษณะนี้ นะครับ เพื่อยึดน้ำหนักไว้อย่างนี้ครับ แล้วก็สามารถเคลื่อนตัวขยับได้อย่างอิสระ ถ้าเราไม่ได้ ยึดน้ำหนัก เห็นไหมครับกระตุก เราสามารถผูกปมนี้กับเชือกหลัก ในแนวดิ่งได้หรือ พวก วัตถุสิ่งของหรือท่อเหล็ก ใช้งานแขวนน้ำหนักไว้แบบนี้ เขาเรียกว่าเงื่อน Klemheist วิธีทำ ไปรับชมกันเลยครับ ง่ายๆนะครับ เริ่มต้นเราจะต้องทำ เป็นเชือกแบบนี้หูเชือกแบบนี้ ด้วยการ ผูกเชือกด้วยเงื่อน Fisherman นั่นเองครับซึ่งเราเราจะเริ่มใช้ประโยชน์ได้แล้วลักษณะนี้ นะ เราเราจะต่อเชือก เพื่อทำเป็นหู ใช้ single Fisherman ก็ได้หรือ double Fisherman ก็ได้นะ ในที่นี้เราจะใช้ single Fisherman ลักษณะนี้ ต่อเข้าไปเลยครับ อันนี้คือประโยชน์เริ่มมาแล้ว สำหรับ เงื่อน Fisherman ลักษณะนี้ เห็นไหมครับ เราจะได้ ห่วงเชือกแบบนี้เพื่อที่จะทำ Klemheist เริ่มต้นใช้เชือกหรือหูเชือกห่วงเชือกเนี่ยนะ พันกับ วัตถุ หรือเชือกหลักที่เราจะ ทำเป็นห่วงห่วงยึดน้ำหนักนี้ วิ่งไปข้างล่างนะครับแล้วพันไป สามรอบ นะ หนึ่ง สอง สามเมื่อได้สามรอบแบบนี้ เราเอาห่วงปลายห่วงเนี่ยครับ มาคล้องยึดเข้ากับ ห่วงเชือกที่อยู่ข้างล่าง สอดเข้าไป เพื่อให้มันรัดกันแน่นขึ้น เราก็จะได้แล้วครับ Klemheist สามารถ ผูกยึดน้ำหนักในแนวดิ่ง ได้อย่างมั่นคงนั่นเองและก็ สามารถเคลื่อนตัวได้อย่าง ง่ายดายหรืออิสระ ปรับขึ้นลงได้ นะ แต่ต้องการที่จะแขวนน้ำหนักปุ๊บ มันก็จะล็อก หรือยึดน้ำหนักได้อย่าง มั่นคงนั่นเอง นอกนั้นตัวพวกนี้เราก็แขวนยึดกับพวก carabiner ได้ นะครับ Klemheist นะครับ ปมคงที่ มั่นคงปลอดภัย ขอบคุณที่รับชม หากวิดีโอนี้มีประโยชน์ ฝากกดถูกใจกดติดตามกดแชร์ หรือคอมเมนต์มา เพื่อเป็นกำลังใจในการทำวิดีโอในครั้งต่อไป สำหรับวิดีโอนี้ ขอจบแต่เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่วิดีโอหน้าสวัสดีครับ